เฮฮาเฮฮาก่อนขายดีมาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี้สิผ้ายังสิผ้าเลาะในโรโดดไปเบิงลักษณะสภาพเมืองสภาพเศรษฐกิจสภาพร้านค้าหลังจากวันที่สามพฤษภาคม รัฐบาลอนุญาตให้ร้านค้าร้านอาหารเปิดให้คนมานั่งกินอาหารอยู่ในร้านได้แล้ว มันสิเป็นจังไดหลังจากที่ล็อกดาวน์มาโดน ป่าสิพาชมเมือง นี่เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้าน coffee shop ที่ได้รับความนิยมในโรโดสอีกร้านหนึ่ง ในซอกซอยมีร้านอาหารเปิดประปราย ส่วนใหญ่ที่อยู่ได้ก็เพราะว่ามี Delivery นี่ได้ยินเสียงต่างประเทศ แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมาแล้ว Γεια σας. Εντάξει, καλά. Έχει πελάτες; Ο, μόνο Έλληνες ή... Α, ναι. Um, πιο μετά δεκαπέντε ή τώρα μόνο Έλληνες. Μπράβο. Καλή season. คุยกับพนักงาน เขาก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว ร้านที่อยู่ได้ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็เห็นจะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าผู้คนยังต้องการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ปัจจัยสี่ยังคงต้องการ ร้านบางร้านก็เริ่มเปิดแล้วจากที่เห็นปิดไปหน้าร้อนที่แล้ว เออบางทีอาจจะเป็นสัญญาณที่ดี แต่ถ้ามีการติดโควิดอีกก็อาจจะต้องปิดอีก นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต
ร้านอาหารอย่างแมคโดนัลด์
ก็มีนักท่องเที่ยวมีลูกค้าเริ่มเข้ามาใช้บริการ และก็มีโต๊ะให้บริการข้างนอก ยังมีคนนั่งกินอาหารข้างนอก พอมีให้เห็นบ้าง เวลาจะซื้อของจะต้องต่อคิวอยู่ข้างนอก แล้วก็มีคนเข้าไป เมื่อมีคนออกมาค่อยมีคนใหม่เข้าไป เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นร้านโซแบบซาร่า มีลูกค้าไหม มีลูกค้าบ้าง ถ้าใครต้องการจะซื้อของก็จะมาเข้าแถว แล้วก็ทำการนัด นัดกับคนที่ให้บริการข้างหน้า เสร็จแล้วเขาก็จะส่งข้อความเข้าโทรศัพท์ จากนั้นถึงได้รับอนุญาตเข้าไปซื้อของในร้าน เขาก็จะกำหนดคนว่าควรจะมีคนเข้าไปในร้านเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความกว้างของร้าน เพราะฉะนั้นเราจะยืนรอข้างนอก ร้านค้าที่มีคนยืนอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ว่ามีคนเยอะนะ เพียงแต่ว่าเขาจำกัดจำนวนคนเข้าไป มีคนเลือกอยู่ในร้าน สองสาม คน ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งออกมาก็จะให้อนุญาตให้คนต่อไปเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เข้าไปเลือก เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการจะซื้อเราก็ไม่อยากจะเข้าไปขวางสิทธิ์ของอีกคนหนึ่งที่เขายืนรออยู่ รู้สึกอึดอัดแล้วก็ลำบากใจมาก นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่อยากจะมาเดินเอื่อยเฉื่อยช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการซื้ออะไรเราก็จะไม่มา ถ้าเราจะมาเราก็จะทำการ Window Shopping กัน อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเดินชมของเราก็ทำการ Window Shopping ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะพา Window Shopping นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา นี่เป็นร้านรองเท้า ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้าน coffee shop แห่งนี้ดูร้านเล็กๆ แต่ว่าอยู่ได้เพราะว่ามี นี่เป็นร้านตัดผมที่มีลูกค้ามานะ
เดลิเวอรี่
ยังพอมีรายได้จากการเปิดกิจการ เพราะฉะนั้นก็ยังพอได้อยู่ ยังมีลูกค้าอยู่ในร้านอยู่ ที่นี่นะมีการตัดเขาแล้วก็ตัดผมมาที่ร้านอาหารยอดนิยม
นี่
ว่าเป็นเต็มโร <laughs> อยากการในวิดีโอ ตรงนี้เรียกว่าปิตายูโร เป็นอาหารที่กินง่าย เวลาเราไปกินที่ไหนก็ได้ไปสั่งออเดอร์มันนี่ลักษณะการทำก็จะมีหมุนหมุนหมุนเอาหมูใส่ทับกัน มีหมูมีไก่แล้วแต่จะสั่ง แล้วก็เขาจะหมุนไปเรื่อยพอมันสุกก็จะตัดออกมา แล้วก็จะไปใส่แผ่นปิตะแผ่นแป้ง ขายดีมากร้านนี้เป็นที่นิยมขายดีมาก ของกรีกนี่ถ้าโอ้โหถ้าบ้านเราหมูย่างก็นี่เลยอาหารยอดฮิตประจำวัน นี่คือทางรอด Delivery เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมองดูไม่เห็นลูกค้าที่นี่เยอะ แต่ว่าพวกเขายังได้รับออเดอร์จากโทรศัพท์ มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วของใส่ในนี้หลายคันแน่นี่นี่ไหม้แล้วไหม้แล้ว <laughs> นี่ไหม้แล้ว นี่คือลักษณะอาหารที่เสิร์ฟจิโร่ครอกอันนี้เป็นสลัดเป็นสลัดที่ใส่ผักเขียว เรียกว่ากรีกสลัด นี่
Μικρό σατερβάνι.
สุลากิ อันนี้คือสุลากิ อันนี้ก็คือสเต็ก น่ากินมาก น่ากินมาก เขาขายดีมาก เป็นที่นิยมเลยว่างั้นเถอะ ยาสาดีเฮฮาเฮฮาก่อนขายดีมาก นะ เดี๋ยวเราไปแล้ว บราวายา ซูลากิแล้วก็ปิตายิโรสนี่ถือว่าเป็นอาหารยอดฮิต เป็นอาหารปิ้งย่างที่กินร่วมกับมันฝรั่งแล้วก็แผ่นขนมปังย่าง เราจะกินที่ไหนก็ได้บางทีไปนั่งอยู่ทะเลก็มีการสั่งไป เดลิเวอรี่ ไปส่งที่ทะเล ฝั่งตรงข้ามหน้ามีการเปิดร้านแล้ว โอ้ดีใจด้วย แต่เราก็ต้องคอยระวังด้วย ผู้คนยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาใส่หน้ากาก แต่บางทีก็ใส่แค่คาง สงสัยโควิดจะอยู่ที่คาง วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคมแล้ว หลังจากวันที่ สาม ซึ่งเป็นวันแรกของซีซั่นนี้ที่อนุญาตให้มีการกินข้าวได้ที่ร้านอาหาร ก็เริ่มมีผู้คนหนาตาขึ้น เมื่อเทียบกับวันแรก ตรงนี้เป็นสถานีรถแท็กซี่ ตอนนี้เห็นแท็กซี่จอดหลายคัน ไม่แน่ใจว่าเขามีงานไหม เพราะว่ายังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับนักท่องเที่ยวเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปสอบถามกัน เราจะ เราจะไปถาม รถพนักงานขับแท็กซี่ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่หน้ากากเพื่อที่จะไปพูดคุยกับพวกเขาบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวจะถามเขาดูว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มีงานทำไหม เอ่อ Συγγνώμη, έχει πελάτες;
Έχει πελάτες, τώρα ξεκινάνε, ξεκινάνε.
Ξεκινάνε περίπου
Περίπου στις δεκαπέντε,
Mm.
δεκαπέντε του Μάη.
Και είχε Έλληνες έχει περίπου.
Έλληνες μόνο από το νησί, όχι από Ελλάδα πάνω, μόνο από εδώ.
Mm, λίγο.
Λίγο όμως, λίγο, ναι.
Ε, άλλη χρονιά εντάξει.
Ναι, πέρυσι ήταν πιο καλά, πιο καλά.
Mm, εντάξει. ตอนนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาก็เลยต้องรอก่อน จะเห็นว่ามีแท็กซี่จอดเยอะ เยอะนะ แต่ว่าขอให้พวกเขามีงาน เอ่อ กะ καλή σεζόν
Καλή σεζόν, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε.
อ่า Συγγνώμη, δεν
Ναι, Ταϊλάνδη,
το ξέρει Ταϊλάνδη.
Πήγα, πήγα εγώ. Κο Σαμούι.
อ๋อ το ξέρει นะรู้จักเกาะสมุยด้วยอ่ะ <laughs> นี่ นี่นี่ไม่ธรรมดา พอดีมาคุยกับอ่าคนขับแท็กซี่ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยดี รอนักท่องเที่ยว ทุกคนก็คาดหวังว่าประมาณวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจะมีนักท่องเที่ยวมานะ Ευχαριστώ πολύ, γεια σας, γεια σας. Καλή συνέχεια. โดยปกติแล้วคนกรีกชอบมาดื่มกาแฟแล้วก็พูดคุยกันเสวนาปราศัย นั่งร้านกาแฟได้เป็นเวลานานๆ เพราะฉะนั้นช่วงล็อกดาวน์เนี่ยก็เป็นช่วงที่อึดอัดพอสมควร แต่ว่าพอเขาเปิดปุ๊บก็คนก็เริ่มออกมา อาจจะมีบางคนที่ยังไม่กล้าออกมาแต่ เท่าที่สังเกตก็เห็นผู้คนออกมาเดินเยอะ ใส่หน้ากากที่คางกันแบบนี้แหละ แล้วก็มาเดิน บางคนก็ไม่ใส่ พาเพื่อนๆมาดูรอบๆ ได้แค่นี้อาจจะไม่ได้รอบเมือง เมืองโรโดสเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่า ก็เดินเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายร้าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วง ต้นฤดูร้อน แต่ยังไม่มีนักท่องเที่ยว เริ่มจะคึกคัก แต่เราก็คอยระวังเรื่องโรคระบาดด้วย คอยระวังเรื่องโรคระบาดแล้วก็อยากจะออกมาด้วย เพราะฉะนั้น ทั้ง ทั้งสองอย่างที่ทำควบคู่ไปด้วยกัน เราก็จะ เราไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็ประมาณนี้ เมื่อรัฐบาลประกาศให้สามารถออกมานั่งที่ร้านได้ก็มา แต่ถ้าเมื่อไรที่ประกาศสั่งปิดก็ล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่ง แต่หวังว่าหน้าร้อนนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็โรคระบาดได้หยุดลง หลายประเทศได้ฉีดวัคซีนก็คงจะมีความมั่นใจมากขึ้น ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่บ้าน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทั้งกายทั้งใจดูแลตัวเองให้ดีๆนะ เราจะต้องรอด เราจะต้องรอดไปด้วยกัน เพื่อที่จะมีเรื่องเล่าให้ลูกหลานเราฟัง สู้ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่เป็นอาหารยอดนิยมนะ Μόνο εδώ.
Εδώ θέλεις. Ορίστε.
Yeah, kita kita. Bravo. Κάνει κάνει βίντεο. Κάνει κάνει นี่เป็นพิตายูโรนะคะ อาหารยอดฮิตของกรีก นี่ถ้า